สวัสดีครับภาพพระหลวงปู่ทวดที่ท่านเห็นนี้นะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดหลังเตารีดเนื้อทองแดงเถื่อนปี05นะครับจากคำบอกเล่าของนะโมเมืองราชนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าพระของนะโมเมืองราชหลังจากทำคลิปออกมาบานตะไทย ทำไมไม่หมดสักทีทำไมมีอยู่บานตะไทยนะครับ ทางช่องนะครับ คือจะเป็นสื่อกลางเป็นประตูเป็นช่องทางขายให้กับทุกคนนะครับ ที่มีหน้าพระอยู่นะครับคุณมีหน้าแบบไหนนะครับ คุณต้องขายพระแบบนั้นนะครับ ถ้าคุณมีพระแบบหนึ่งไปขายอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนั้น ผมไม่รู้ว่าสมบัติที่คุณพ่อคุณแม่ของคุณเนี่ยเก็บไว้เนี่ยจะทำยังไง
โอเคครับ
หรือคุณพ่อคุณแม่เก็บ
พี่ TraiThep สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ นะโมเรามีพระแบบไหนต้องขายแบบนั้น
ใช่ครับผมพระนะโมไม่ได้ไปซื้อมาเพราะเป็นพระที่มีอยู่
เป็นพระที่มีอยู่
ครับผมที่มีอยู่ก็ไม่รู้จะซื้อมาทำไมล่ะครับเพราะมันเยอะ
ที่มีอยู่เยอะแล้ว
ใช่
อย่างกับอันนี้เนี่ยที่ซื้อเข้ามาใหม่เนี่ยก็คือ
อันนี้ซื้อเข้ามาใช่
เพราะว่าเห็นว่าเป็นคนใกล้บ้าน
เอาคนใกล้บ้านคนแก่ครับเขาบอกว่าสามีเขาตายแล้วเขาก็เหงาไม่มีอะไรแล้วก็มันมีของอยู่ก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
ครับผม ครับผม
ก็เลยได้ติดต่อมาที่นะโม
ติดต่อมาที่นโม
ใช่ครับนะโมก็เลย
ก็ ช่วยเขามาเกือบหมด
ใช่ครับช่วยเข้ามาเกือบหมดเลยมี
อันนี้เป็นหุ่นพยนต์อันนี้เปิด 5,000
อันนี้เปิด5,000ใช่
ครับผมแต่ถ้าสี่มือแบบนี้
ถ้า8เขาเรียกว่า8กร
แปดก้อนแบบนี้
อันนี้ก็ 8,000
8,000 ก่อนเข้าเรื่องนะครับหลวงปู่ทวดเนี่ยได้เยอะไหมได้ทั้งเนื้อว่านเนื้ออะไรหมดเลย
อ๋อเนื้อว่านก็มีครับใช่แล้วอันนี้ก็เป็นหลังเตารีดตอนแรกก็เก็บไว้ว่าจะไม่เอาออกครับตอนนี้คิดว่าเอ๊ะมีเยอะไว้จะเอาไว้ทำอะไร
ครับผม
เอาออกมาแบ่งปันกันในราคาเบาๆจับต้องได้ดีกว่า
องค์ละ 5,000
ใช่ครับองค์ละ 5,000 บาท
คือนโมขายองค์ละ 5,000 ถูกไปหรือเปล่า
ถูกไปหรือเปล่าความจริงเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเอารวยเลยนะครับเอาแค่แบ่งปันกันใช้หรือว่าแบ่งปันพุทธคุณกันจะดีกว่า
ครับผม ครับผม พระเพื่อแบ่งปันไม่ได้ขายเอากำไรเยอะแยะ
ครับผมไม่ได้เอาแบบรวยเลยอย่างเงี้ย
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาขึ้นกล้องส่องก่อนดูนะครับว่า มันเข้าตามตำราที่เขาเล่นกันหรือเปล่า
ใช่ครับผม
นี่นะครับเราจะมาดูกำลังขยายที่เท่าไหร่นะนะโม
ใช่ครับ อันนี้ก็300นะ 300 ประมาณ
เราขยายที่ 300เท่าเลยนะครับ
ครับผม
สูงสุดของเครื่อง
ครับผม
นี้เป็นเครื่องเจียแผ่นชิปของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ใช่ครับ
นะโมก็ซื้อมาเครื่องเท่าไหร่นี่
อันนี้ 3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาทก็เห็นพื้นผิวขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่ ถ้าจะซื้อก็เข้าไปที่ Lazada นะครับกดไปที่กล้องขยาย
ครับผม
ก็จะมีตั้งแต่ราคาพันกว่าบาทขึ้นไปเลยครับ
ครับผม
พันต้นๆเลยครับ
นี่นะครับเนื้อหา
อันนี้ก็ใช่ครับนี่เนื้อหา
ครับผม
เป็นหลวงปู่ทวดถ้าทางใต้จะแร่ทองแดงเถื่อนเนี่ยจะเยอะนะครับ
ครับ
เราก็จะทางวัดก็จะสร้างกันได้
ครับ
อันนี้เป็นลูกตานะครับลงมาจมูกครับจมูกก็ยังโด่งอยู่เลยนะครับยังไม่สึกเลยครับมาด้านปากเห็นไหมไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับ
คอครับผมไล่คอ พื้นผิวต่างระดับนะครับ
พื้นผิวต่างระดับ
ใช่ครับ
แบบนี้นะครับ
มันก็จะเบอร์ไปหน่อยครับเวลาต่างระดับ
ครับผม
ใช่ อันนี้ไม่ได้จับต้องเลยครับเอาออกมาอย่างนี้เลยครับ <laughs> เพิ่งจะเอามาใช่เอาออกมาฉายอย่างนี้เลย
เอาออกมาอย่างนี้เลย ครับผม
ถ้าโดนมือโดนอะไรมันก็จะหาย สึกไปนะครับเห็นเป็นสีทองทองเยอะ
ครับผม
ใช่ไหม นี่พื้นนี่เป็นขี้ดินนะครับเนี่ย
นี่นะครับ เป็นขี้ดิน
ขี้ดินที่ว่าเขาอะไร
เบ้า
เบ้าขี้เบ้าขี้เบ้าติดอยู่ครับผมเนี่ยตามซอกขอบๆนะครับ
ครับผม
ก็จะมีขี้เบ้าติดอยู่นะครับเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมเป็นดินสมัยก่อนนะมันอย่างกับดินปวกเลยครับเนี่ย
ครับ นะโมอธิบายตามความเข้าใจเลยจากการนั้นนะครับแล้วก็
ใช่ครับผมใช่
ถ้าใครสนใจพระของคนขายพระไม่เป็นนะครับคุณดูเนื้อเอา
ครับผม ใช่ครับผม
นี่คือนะโมส่องให้เห็นเนื้อให้ดูนะครับ
ครับ ใช่ครับผมชมด้านหลังชมด้านหลังหน่อยครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นเงี้ย เห็นไหมมีรูพุนๆหน่อยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ยังไม่เคยลองครับว่าแม่เหล็กดูดติดหรือเปล่า
ครับผม แม่ถูกติดจุดติดนั้นเป็นสูตรหลวงพ่อเงิน
อ๋อสูตรหลวงพ่อเงินครับอ๋อสูตรหลวงพ่อเงิน
ครับผม นี่นะครับพระของนโมนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
คือมีแบบนี้แล้วจะขายแบบคนอื่นก็ไม่ได้นะครับ
ก็ไม่ได้ครับ
และไอ้ที่มีอยู่จะทำยังไง
ใช่ครับผมตำหนินะโมก็ดูไม่เป็นนะไอ้ดูตำหนิเขาดูกันไงเพราะเราจำไม่ไหวครับความจำเราก็
ครับ
ไม่ได้ดีขนาดนั้น
ครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครส่องพระไม่เป็นหรือเล่นพระไม่เป็นนะครับ ซื้อกล้องกำลังขยายไปอย่างนี้แหละครับแล้วก็ไลฟ์ให้ลูกค้าเห็น
ใช่
แล้วก็ให้ลูกค้าพิจารณาเอง
พิจารณาเองดิ
แล้วคุณก็ตั้งราคาตามที่คุณได้มานะครับอย่างนโมเนี่ยตั้งกำไรเท่าไหร่ก็ได้กำไร
ใช่ ใช่ครับ
เพราะเป็นพระมรดกตกทอดนะครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ หลวงปู่ทวดได้กี่เนื้อนโม
หลวงปู่ทวดนโมมีเนื้อเนี้ยเนื้อเดียวครับที่เห็น
และเนื้อผงอะ
แล้วเนื้อผงเนื้อว่านก็มีครับ
เนื้อผงเนื้อว่านก็มีนะครับไม่ใช่มีเนื้อนี่เดียวเดียว
ใช่ ใช่วันนี้ไม่ได้เอามาเนื้อว่านครับ
ครับผม นี่นะครับสนชัยบูชาได้องค์ละ
อันนี้องค์ละ
5,000 นี่
5,000 บาท
อันนี้องค์ละ 5,000 นะครับนี่พื้นผิวโบราณที่ผมเรียนรู้มาก็
ครับผมใช่
จะไม่ตึงไม่ขนาดแบบที่เซียนหลายบางเทศอ่ะ
เดี๋ยวชมองค์อื่นว่าองค์ไหนก็ได้องค์นี้ไปเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราเมคไว้นะครับ
ครับผม
ใช่ครับอันบอกก็มีดิน เขาเรียกว่าขี้เบ้าใช่ไหมดินขี้เบ้า
ครับผม
นี่ครับนี่เป็นหน้าผากหน้าผากก็ประมาณ3 เส้นนะ1 2 3 เส้น
ครับผม
มากันโหดั้งยังโด่งเลยนะครับเนี่ยดั้งฝรั่งเลยครับ
ครับ
ตามซอกก็เกอะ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 กังๆนะครับ
ไอ้ นโมเสียงดังหน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยิน
ใช่ครับในซอกก็เกอะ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 กังๆหน่อยนะครับผมเนี่ยดังจมูกโด่งจมูกโด่งเลื่อมเลยนะครับ
ครับ อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ
ใช่ครับพระสภาพนี้นะครับ ได้ไงก็เก็บไว้งั้นนะครับข้างๆก็จะมีดินนะครับ
ขี้เบ้า
ขี้เบ้าดินขี้เบ้าฮะเหมือนดินปวกเลยนะครับเห็นไหม
อันนี้บ่งบอกถึงความเก่านะครับเพราะว่าแคลไซต์ของบนดินมีอยู่นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
นี่ถ้าอยู่ในมือเซียนอาจจะไม่ใช่ราคา
เดี๋ยวนะยาว
5,000
ใช่อาจจะไม่ใช่นะครับ
ครับผม นี่นะครับ
อันนี้เป็นทางด้านจีวรทางวงแขนนะครับ
หลายคนที่ผมไปสัมผัสมานะครับเขาซื้อพระจากการไลฟ์สดอะไรนะครับเขาบอกว่าไอ้เก๊อาจจะมีแต่ถ้าเจอแท้ถือว่าฟุกเลยวันก่อนนุ่งเขาซื้อพระ
วงแขน <laughs>
ฝังตะกรุดทองคำมาองค์ละ500 บาท
500 บาท
ครับ
ทองคำแท้ไหมครับ
ทองคำแท้ครับแต่คนเล่นคนขายไม่รู้ราคาครับ
แท้เลยนะ อ๋อครับผมหลุดเลยครับหลุด
เราก็ต้องไล่ดูนะครับว่าคลิปไหนมีประโยชน์หรืออะไรเงี้ยถ้าคุณ ชอบแต่หลวงปู่ทวดนะครับขึ้นชื่อว่าพระนิรันตรายเข้มขลังโดยไม่ต้องปลุกเสกนะครับ
นี่สุดยอดพันนี้เลย ใช่ครับผมแคล้วคลาดปลอดภัย
นี่นะครับ ใครสนใจพระชุดนี้ของนโมนะครับเบอร์โทร อะไรครับนโม
นี่นะเบอร์โทรนี้เลยครับ 083-4693987 add ไลน์ได้นะครับ
ครับผม
ถ้าเป็น Facebook ก็นโมเมืองราชนะครับขอเพื่อนมาได้นะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ในเฟซนี้ไลฟ์สดเลยไงครับนโม
ในเฟซมีทั้งไลฟ์สดและก็ ขายภาพนิ่งนะครับภาพนิ่ง
ภาพนิ่ง
ครับ
ภาพนิ่งของพระที่มีอยู่
ที่มีอยู่
ถ้ามีน้อยก็
ขายหน้าเฟซครับถ้ามีเยอะก็เอามาออก
ขายหน้าเฟซ
YouTube เก็บมาออก YouTube ครับ
ครับ นี่นะครับหลายคนออก YouTube ช่างผมทางช่องผมแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเปิดศูนย์ที่เช่าแพงๆนะครับ
จริงครับจริงครับ
ไอ้นโมขายพระอยู่ทางเฟซทางนี้ สร้างความเชื่อมั่นลูกค้ายังไงตอนแรกเขาไม่มีใครรู้จักนโม
ใช่ครับ ก็เวลาลูกค้าซื้อพระก็จะถามครับมีเก็บปลายทางไหมครับนโมบอกว่าไม่มีเก็บปลายทางครับเพราะเคยไปติดต่อไปรษณีย์แล้วเขาบอกว่าเก็บปลายทางมันต้องไปลงทะเบียนครับ
ครับ
ต้องไปเสียเงินต้องไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ก็เลยไม่รับอะเราขายแบบเนี้ยเราจะ
เก็บปลายทางส่วนใหญ่เก็บไม่ได้
ใช่ครับผม
ลูกค้าบอกว่าไม่ได้สั่งหรืออะไรเงี้ยเราคือถ้าลูกค้าส่งคืนนี้ไอคนส่งต้องเสียตังค์นะครับ
ครับผม ใช่ครับใช่นโมก็เลยไม่ได้ทำนะครับแต่รับประกันนะครับส่งทุกรายการถ้าลูกค้าที่เช่าจากนโมไม่เคยมีคำว่าแบบ
เคยมีปัญหาคืนเคินเลยไหม
มันคืนไม่มีครับ
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องการคืนเลยครับ
นี่ครับ
ใช่ครับผิวไม่เรียบนะครับผิวเป็นรูพุนๆนะครับ
ครับ
ใช่มีรอยตะไบบ้างนะครับ
ครับ
ลายตะไบก็ประมาณนี้ ใช่ ให้ชมไปองค์ที่สองละเอาอีกสักองค์หนึ่งก็ได้เอาองค์นี้แล้วกันองค์นี้เหมือนจะหยิบไปแล้วป่ะองค์นี้
ครับ ทางช่องนะครับจะไปทำรายการให้ทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะส่งเสริมให้แต่ละคนขายพระได้ตามราคาที่ตัวเองอยากได้นะครับ
ใช่ครับผมมีลูกค้าเคยชมพี่ TraiThep มาใน กับผมด้วยเขาบอกว่า
ว่า
พี่ TraiThep เนี่ยดีนะครับเป็นคนที่หมายว่าไปเจาะคนหมายว่าอะไรที่คนไม่เคยเห็นครับพระ ได้ไปพลิกอ่ะพลิกขึ้นมาแบบ
ได้พลิกขึ้นมานะครับ อย่างอนโมนี้
ใช่ ให้คนได้รับรู้
ทำให้รู้จักนโมอีก
ใช่ครับทำให้รู้จักนะโม
นี่นะครับก็ดูไปนะครับ ว่าพระนโมหน้านี้นะครับ
ครับผม หน้านี้นะครับ เก่า
เนี่ยนะครับผม
ปากก็เป็นอย่างนี้ครับปากหลวงปู่ทวดนะครับ
ครับ
บึนๆหน่อยนะครับ ก็มีดินขี้เบ้าเหมือนกันมีแทบทุกองค์นะครับเพราะว่า
ครับ
ก็มีแทบทุกองค์อ่ะ องค์มีมากมีน้อยเท่านั้นเองนะครับ
องค์หนึ่งมีมากมีน้อยเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม ผิวสวยนะครับเนื้อถ้ามองดูแล้วก็สวยนะครับ
ครับผม
หน้าแขวนน่าบูชามากใครที่ชอบก็ติดต่อมาได้นะครับที่นโมติดต่อทางไลน์ก็ได้
ครับ หลายคนบอกว่าพระหลวงปู่ทวดนะครับเข้มขลังแม้ไม่ปลุกเสก
ใช่ครับผม
นี่เป็นคำพูดเลยนะครับ ไอ้ที่ส่องให้ดูอย่างนี้นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นพระเก่านะครับ
ใช่ครับก็ให้ FC ครัวอาจารย์ได้พิจารณาไปด้วยตัวเองเลยนะครับผม พอฟังน้องโมพูดเดี๋ยวจะบอกว่าน้องโมโม้นะครับ
ทุกคนต้องบอกพระตัวเองดีครับในโลกนี้
ใช่ครับแต่น้องโมอธิบาย ไม่
คือหลายคนมักจะมาแซวว่าเอ้ยกล้ารับรองเลยคนขายต้องรับรองพระตัวเองแท้นะครับเอ้ยพระผมแท้ไปแล้วตัวเอง อันนี้ก็เป็นคนขายแบบหนึ่งแต่คนขายส่วนใหญ่นะครับเขาต้องยืนยันพระตัวเองว่าแท้นะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ถ้าคุณบอกว่าเออทำไมกล้ายืนยันก็พระของเขาไงครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ
บางทีคนที่อธิบายตำหนินี่เราก็ยังไม่รู้เลยครับว่าจริงหรือเปล่าครับพอดีเขามีแบบนั้นเนี่ยครับ
ครับเราไม่รู้แล้วก็อาจจะไว้ใจเขาได้ไม่เยอะ
ใช่ครับเราต้องใช้อะไรเขาเรียก
วิจารณญาณ
วิจารณญาณในการรับชม
ครับผม นี่นะครับ
ครับผม ผิวก็แปลกๆนะครับนโมก็ไม่ทราบการผลิตนะครับแต่ว่าก็เป็นร่องๆ เป็นเหมือนรอยตะไบนะครับ ใช่บางทีการหล่อนี่ความร้อนนะครับเมื่อสมัยก่อนความร้อนก็ควบคุมไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะครับ
ครับผม นี่นะครับพระของนะโมเมืองราชนะครับ
นะโมเมืองราชครับ
นะโมครับ
ครับผม
นอกจากมีพระนี่แล้วมีอะไรให้ดูอีกของนะโมมีอะไรที่จะโชว์นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปคลิปอื่นนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ดีกว่านะครับราคาเดียวกันก็คือพระปิดตาหลวงพ่อปานไอ้พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัด
10,000ครับองค์เนี้ย
อันนี้10,000
ใช่ครับ
นะอันนี้นะครับ
10,000ทับเลยนะครับทับเลย นี่ครับผม
อันนี้หลักหมื่น
ใช่ครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูด้วยนะครับ
ชมสักองค์หนึ่งนะครับนี่
ครับผม
ชมตั้งแต่ด้านบนนะครับนี่เห็นไหมพระแห้งมากนะครับแห้ง
แห้งมากนะครับ
แห้ง นี่ครับ ที่องค์ก็จะมีรอยแยกนะครับรอยร้าวรอยแยก
ครับ
เขาบอกว่าเป็นพระปิดตาเนื้อผง
เนื้อผงคลุกลัก
คุกลัก หลวงปู่เอี่ยมนี่ครับ เห็นไหมฮะรอยผุดออกมาจากรอยแยกนะครับ
ครับ
จะเป็นเหลืองๆนะครับเป็นไข่เหลืองๆ
ครับผม
ตรงนี้ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาออกมาไลฟ์นะครับ
ครับผม
อันนี้เราก็คิด ไปนานๆไปก็เอาออกมาแบ่งปันดีกว่าครับ
ครับผม ก็สนใจตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมพิมพ์ไว้หน้าจอนะครับ
ครับผม
นะโมเข้าไปข้างในนะครับขอบคุณ FC หน่อยครับที่ติดตามนะโม
ครับ โอเค
นะโมศูนย์พระอยู่ในสวนน้ำเป็นไงบ้างครับทุกวันนี้
ก็ ในสวนน้ำเนี่ยส่วนมากจะมีคนเยอะก็วันเสาร์อาทิตย์ครับเพราะว่าเป็นวันหยุดของผู้ปกครองแล้วก็ของเด็กที่ไม่ต้องไปเรียนครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีแวะมาดูกันเรื่อยๆนะครับผมก็เช่าไปถ้ามาถึงที่เราบางทีเราก็เปิดลูกค้าต่อราคาเราก็ให้นะเบาๆอุตส่าห์เดินทางมากันแล้ว
ครับ ครับแต่ถ้าผ่านเฟซ
ครับผม ผ่านเฟซก็จัดส่งครับจัดส่งให้ทุกท่านเลย
ครับผมขอบคุณครับนะโมครับสวัสดีครับ
ครับ โอเคขอบคุณมากสวัสดีครับ